สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องงานPlayStation State of Play 2022 กันนะครับ ก็คืองาน State Play ของ PlayStation นะครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อคืนตี 5นะครับ คือผมไม่ได้ดูแล้วก็ตื่นมา9โมง inbox มาเต็มเลย พี่ครับ Resident Evil 4 ก็เลยเอา Ashley ขึ้นซะเลยนะ Ashley ในรูปแบบใหม่ <laughs> ในรูปแบบที่สวยนะเดี๋ยวนี้ Resident Evil เขาแบบว่าเขาใช้ fake model ก็จริงแต่ว่าสวยนะครับทำเลือกนางแบบที่แบบเหมาะนะแล้วก็หลายๆคนตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นกับResident Evil 4 ในครั้งนี้ ผมเตรียมคอนเทนต์หนึ่งไว้นะครับ คือ Resident Evil Code Veronica นะครับ เตรียมไว้เพื่อที่จะแบบว่าถ้า RE4 Remake หรือว่า RE4 เนี่ยมา ผมจะทำ Code Veronica ชื่อหัวข้อเราๆว่าภาคที่ถูกลืมอะไรประมาณเนี้ยแล้วแม่งก็มาจริงๆเว้ย ผมเขียนบทเขียนอะไรไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปปรับปรุงแก้ไขนิดนึง คิดว่าวันอาทิตย์น่าจะได้ดูกันนะครับ เกมเก่าเล่าใหม่ Code Veronica อย่าให้เหมือน RE3 ก็พอแล้วจริงๆก็เนาะก็คิดว่า RE4 ก็มันเป็นอะไรที่แบบท้าทายสำหรับ Capcom นะครับ ผมไม่ห่วงเรื่อง gameplay หรือว่า ธีม แน่นอนว่า Village เราเห็นแล้วว่า เกมกึ่ง Open World แล้วมีความเป็นSurvivor Horror กับ Action มันเป็นยังไง ซึ่งมันตอบโจทย์ภาค 4 Leon อาจจะไม่ได้เวอร์เหมือนใน 4 Original ที่แบบว่ามีตีลังกา มีแบบหลบเลเซอร์ มีแบบอะไรเวอร์ๆเตะหัวหลุดอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มันน่าจะคล้ายๆ Village นะครับ แต่ก็ตัวละครอาจจะเก่งกว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือยังไม่มีอะไรเลยก็มารอดูเนาะแล้วก็ใช่ครับ เป็นทีมของ2 Remake ซึ่งมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าไว้ใจได้นะครับ2 Remake เนี่ยเป็นเกมดีนะ เป็นเกมที่ดีมากเลย แต่ว่าที่หลายๆคนผิดหวังก็คือในเรื่อง AB นะฮะ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเวอร์ชันต้นฉบับแล้วรีเมคไม่มี ตอนนั้นอาจจะโดนเล่นงาน คือ Capcom เนี่ยเขาเห็นแล้วแหละว่า การรีเมคมันขายได้ แล้วก็โดนด่านะครับว่าจะหากินกับของเก่าอะไรนักหนา ก็มันขายได้อะทุกคนนะ ถ้าผมเป็น Capcom ผมก็อยากจะขาย ค่ายอื่นเขาก็ทำนะฮะ Konami อาจจะทำ Silent Hill EA จะทำ Dead Space Square Enix ก็ทำ Final ทำไมไม่มีใครโดนด่าทำไมถึงด่าแต่ Capcom ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คอมสเปคไหนเล่น RE4 ได้อันนี้เขายังไม่เปิดเผยเลยครับ แต่ดูจากความที่เป็น RE4 นะ ดูเอาจากสเกลของ RE4 อ่ะ RE4 ต้นฉบับอ่ะ แล้วมาทำให้มันเป็นรีเมคเหมือนภาค 2 ต้นฉบับ สเกล 2 ต้นฉบับกลายเป็น2รีเมคเงี้ย คิดว่าน่าจะพอๆกับ Village นะครับ คิดว่าไม่น่าจะหนีกันมาก อาจจะเยอะกว่านิดหน่อย เพราะว่า เป็น third person third person ต้องมีการเห็นตัวละครเรามันเขาเรียกว่าอะไรอะโมเดลตัวละครมันต้องขยับต้องอะไรตลอดเวลาอาจจะมีการลักไก่ไม่ได้ ไม่เหมือน Village ที่เห็นแต่มือเนาะมันก็อาจจะลักไก่ด้วยการตัด detail ผมตัวละครออกอะไรเงี้ยไม่มีการสั่นไหว อาจจะเงาในตัวละครอาจจะน้อย อาจจะเห็น render แค่มืออย่างเงี้ยแต่พอเป็น third person เห็นตัวทั้งตัวละครนะครับตัวละครต้องมีแอนิเมชันการกระพริบตา การแบบทำหน้าแบบโอ้ยเจ็บอะไรเงี้ย ก็อาจจะกินสเปคมากขึ้นนะครับมากกว่า Village แล้ว สเกลเกมผมไม่รู้ว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะหนีกับ Village มากก็เตรียมไว้แล้วกันเนาะถ้า PC คิดว่าการ์ดจอ4กิกน่าคือขั้นต่ำนะครับสำหรับ 1650 1050 Ti อะไรเงี้ยนะ ก็ลองปรับกันดู แล้วรอดูใกล้ๆแล้วกัน แต่คิดว่า สำหรับคนที่ใช้ RTX เนี่ยน่าจะมี DLSS นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเล่นได้สำหรับ RTX ตื่นเต้นกับ RE4 Remake ไหมอันนี้เดี๋ยวขอพูดก่อนนะครับ มันไม่ใช่ Remake นะครับ เขาบอกว่ามันคือ 4 4 เลยเฉยๆไม่มีคำว่า Remake อาจจะเป็นการ reboot กึ่ง reboot สำหรับภาค 4 นะครับ อันนี้ก่อน พูดไปก่อน แล้วก็ถามว่ารู้สึกยังไง ก็ อยากเล่น แต่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น ไม่เหมือนกับตอน ช่วงนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเกมเท่าไหร่ <laughs> ก็คือมาก็เล่นนะฮะ มาก็เล่นอยากได้คอมใหม่มาเล่นภาพสวยๆ อยากมาทำรีวิว อยากได้ยอดวิว อยากได้ตังค์นั่นแหละ ครับ คือสิ่งที่ จะลอง แต่ก็หลายๆอย่างที่เราเห็นมาครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว เซตเลอร์นะครับ เซตเลอร์ชื่อมันเหมือนซิตเลอร์ผมจำได้นะครับ แล้วก็ อะไรอะแอชลี่อย่างเงี้ยเป็นตัวเด็ด <laughs> ตัวเด็ดซึ่งน้องน่ารักดีนะฮะสำหรับภาคนี้นะภาคเก่าก็น่ารักดีแล้ว ผมว่า character ของแอชลี่อ่ะมันต้องเอาแต่ใจ อาจจะมีการด่าลีออนด้วยแบบ fucking on ลีออนอะไรเงี้ยอาจจะมีเพราะว่า กูไม่อยากพูดคำนี้เลยว่าแต่มันลูกนายกอ่ะมันต้องแบบคุณหนูเอาแต่ใจมันต้องมี moment อย่างนี้นิดนึงนะอาจจะแบบถึงพริกถึงขิง อาจจะเป็นมอยล่า inspiration เลยก็ได้นะฮะ ก็มารอดูว่าจะเป็นยังไง แต่ผมว่าความน่ารำคาญมันคือ character ของแอชลีย์อยู่แล้ว ถ้า แอชลีย์เก่ง แกร่งมันก็ดูไม่ใช่แอชลีย์อะนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะนำเสนอยังไงนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะ แต่ผมอยากให้แอชลีย์เป็นแบบเดิม มันดูเป็น character คุณหนูอะคุณหนูเอาแต่ใจที่แบบทุกอย่างต้องได้ดั่งใจกูอะอยากให้มันเป็นแบบนั้นอะ Shopee ไม่ได้โฆษณาอย่าพูดมากเดี๋ยวตีปาก Mercenary จะโดนตัดไหมผมว่าไม่นะครับ เพราะว่า Village ทำมาแล้ว 4 ก็น่าจะทำนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ ภาค 3 ยังโดนตัดเลย พูดถึงเอด้าหน่อย เอด้าเนี่ย เอด้าเราจะเห็นแว็บหนึ่งใช่ไหมเห็นแบบ คือลือผมชอบ costume ของเอด้าในภาค 4 นี้มาก เพราะอะไร อย่างแรกเลยแม่งเมืองหนาวนะไอที่ลีออนมาเมืองหนาวลีออนใส่โค้ทตัวอย่างหนามาเลยนะฮะมีการหายใจเป็นควัน เอด้ามึงใส่กี่เพ้าไปงาน gala dinner ไม่ใช่ไม่โคตรไม่ make sense เลย อันนี้เอด้าคือ ผมเคยเปิดให้ดูว่าเอด้าควรเหมาะกับชุดไหนในภาค 4 คือชุดของExcitement นะฮะในเดียวในโหมดเสริมของภาค 4 เอด้าเนี่ยชุดนี้น่าจะเหมาะนะครับ แต่แน่นอนถ้าลง PC มึงโดน mod nude แน่นอนไม่ว่าจะเป็นแอชลีหรือเอดาลีออนมึงก็โดนเผลอๆผู้ใหญ่บ้านหรือเซตเลอร์หรืออะไรมึงโดนหมดไม่สำคัญเลยครับว่าเขาจะแต่งชุดอะไรนะครับ อยู่ที่ว่าคนจะ mod อะไรลงไปมากกว่า ซึ่งกูเดาแล้วเนี่ย ไม่เกเรก็ โดนแน่ๆนะฮะแล้วก็ ก็น่าจะมีซับไทยภาคไทยนะครับแต่ซับไทยเนี่ยมีให้อยู่แล้วแหละผมคิดว่านะครับสำหรับเกมของ PlayStation ที่เวที PlayStation อย่างนี้อย่าง Village ก็มีภาคไทยนะภาค 4 จะไม่มีภาคไทยก็คงไม่ได้นะครับคิดว่าน่าจะมีชาวมอดแน่นอนครับนะ โดนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ ชาวหื่นกระหายชมรมคนชอบ <laughs> อะไรพวกเนี้ยโดนแน่นอน <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับทุกภาคไม่ว่าคุณจะไม่ว่าจะเป็นแคลร์ไม่ว่าจะเป็นจิลไม่ว่าจะเป็นเอดาใน2รีเมคโดนหมดนะชาวมอดนูตนี่แบบสุดยอดนะแล้วก็อยากจะเห็นว่าทำไมเขาต้อง reboot เขาจะตัดตรงไหนออก หรือภาคนี้จะไม่มีเวสเกอร์อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าไม่มีโค้ดเวโรนิก้าก็แสดงว่าภาคนี้อาจจะไม่มีเวสเกอร์หรือว่าอาจจะได้เห็นว่าเวสเกอร์โผล่มายังไงเลยก็ได้ เพราะในโค้ดเวโรนิก้าเนี่ยเราจะเห็นว่าเวสเกอร์มันโผล่มาเพราะอะไรมันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงนะฮะนะใครไปเจอเวสเกอร์มาทำให้อยู่ภาค4มาปุ๊บเวสเกอร์โผล่มาเลยแสดงว่ารีเมคที่ผ่านมามันไม่มีความหมายเห็นบอกว่า4รีเมคจะมีแคลร์มาด้วยก็น่าสนใจครับนะอย่างที่เขาบอกว่า เขาจะ เล่าเรื่องใหม่หมดเลยอาจ จะมีตัวละครเป็น fan service อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับแต่ก็อาจจะเป็นการเล่าเรื่องใหม่ที่ไม่ใช่ว่าแบบ ลีออนไปช่วยแอชลีย์แล้วไอ้โน่นตายไอ้นี่เกิดแล้วก็ไปรู้จักลัสพากัสแล้วก็ นั่งเจ็ตสกีหนีออกมาอาจจะไม่ใช่แบบนั้นอาจจะเป็นอะไรก็ว่าไปแต่ถามว่าถ้าผมยังต้องการเกมสัก8ชั่วโมงไหมจริงๆก็ดีนะ8ชั่วโมงเป็นความยาวที่กำลังสนุกนะครับอย่าง Village เนี่ย8ชั่วโมง10ชั่วโมงเนี่ยกำลังดี แต่ถ้าแบบสัก3ชั่วโมงก็น่าเสียดายเนาะแบบเกมแม่งยาวมากเลยภาค4 6-7 ชั่วโมงแต่มาตัดเหลือ3ชั่วโมงมันก็ไม่ใช่นะแต่ก็นั่นแหละอยู่ที่ความพอใจนะครับถ้าเกิดสนุก3ชั่วโมงอัดแน่นก็โอเคแต่ อย่างหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าผมคิดน่าส่วนตัวผมนะคิดว่า RE4 น่าจะเป็นภาคที่ ไว้ใจได้เพราะว่าต้นฉบับมันเป็น Game of the Year เป็นเกมที่ได้รางวัลเป็นเกมที่คนเชื่อถือ ถ้า Capcom เผางานเหมือน3รีเมคที่เขาได้บทเรียนไปแล้วเขาโดนด่าแน่นอนหุ้นตกแน่นอนคิดว่า4รีเมคหรือว่า4ตัวใหม่4 reboot ตัวใหม่เนี่ย ประสิทธิภาพไม่น่าแย่คือการที่มันลง next gen เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะกินสเปคแบบมหาศาลนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากตัดโน่นตัดนี่ออกนะถ้าเกิดตัดออกเพื่อที่จะไปลง PS4 อ่ะเขาต้องตัดหลายอย่างมากแต่สำหรับ PC เนี่ยมันมีตัวเลือกในการปรับนะครับบางคนอยากเล่นมากคอมกากเนี่ยปรับให้เป็น 420p ปรับ low อาจจะมี mod low spec มาช่วยอะไรเงี้ยก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเล่นได้อยากให้ตัวเลื่อยโผล่มาคือตัวเลื่อยอ่ะไม่ต้องทำอะไรมากเลยเอาแจ็คเอาลุงแจ็คถือเลื่อยอ่ะมาเปลี่ยน skin ก็เป็นตัวเลื่อยละนะคิดว่าตัวเลื่อยไม่น่าจะต้องทำอะไรเยอะคืออย่างที่บอกอ่ะลุงแจ็คในภาค7ฉากที่มันใช้เลื่อยอ่ะมันก็น่ากลัวแล้วนะฮะใครเห็นก็แบบ รู้สึกมันตื่นเต้นเอาตัวเลื่อยแบบนั้นอ่ะอาจจะเก่งกว่าหน่อยหรือว่าอ่อนกว่าหน่อยก็ไม่ผิดนะเป็นเปลี่ยน skin ลุงแจ็คเป็นใส่ถุงคลุมหัวจบ เผลอๆเอาลุงแจ็คถุงคลุมหัว ก็กลายเป็นตัวเลื่อยแล้ว สำหรับผมนะถ้าผมเป็นแคปคอมนะตัวเลื่อยไม่ใช่โจทย์ที่ยากแค่เอาลุงแจ็คมาทำใหม่จะเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาได้แต่อย่าตัด คือผมคิดว่ามันต้องตัดนะครับในบางอย่างเพราะว่าหลายๆอย่างใน RE4 เนี่ยมันดูเป็นเกมที่แบบเวอร์เนี่ยมนุษย์มากเกินไปแต่อาจจะไม่ได้แบบตัดทิ้งนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนมากกว่าจะเรียกว่าตัดก็คงมันอาจจะแรงไป เรียกว่าการเป็นการเปลี่ยนเป็นการทำอะไรในมุมมองใหม่ๆนะครับก็มารอดูว่าเขาจะทำยังไงเนาะอาจจะไม่ได้ตัดแบบว่า8ชั่วโมงเหลือ3ชั่วโมงอะไรเงี้ยอาจจะแบบน้อยลง เพราะว่าถ้าเกม Triple A ภาพสวยสเกลใหญ่ใช้เวลาทำเยอะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยากจะทำจริงจังไหมมันไม่ใช่ภาคหลักที่แบบภาค9ไม่ใช่ของใหม่ เขาอาจจะไม่เต็มที่กับมันผมก็คิดว่าไม่รู้ว่าไว้ใจไม่ได้อ่ะ มีข่าวว่าเอด้าจะลวงมาลีออนก็อาจจะเป็นไปได้นะแบบมีจุดหนึ่งที่แบบลีออนจะตายแล้วแล้วก็เอด้าก็ไปทำอะไรสักอย่างแล้วลีออนก็แบบเหมือนในตอน Raccoon City เลยเนาะอาจจะมี <laughs> อะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ คาดหวังได้แค่ไหนนะครับแต่เนื่องจากมันเป็นภาค4เป็นภาคที่เคยยอดเยี่ยมเป็นภาค Game of the Year มาก่อน ก็ น่าจะหวังได้ แต่ ภาค3ก็เคยเป็นภาคที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันก็โดนทำเละมาแล้วในรีเมคโดนยำเละไปแล้ว